A lot baby before I saw more. เข้าบ้านดีกว่า นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตริมรั้วของแม่ปางและน้องณลินเนาะค่ะสวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ขึ้นมาทาง ดายาให้น้องหมากุกกี้เขามาทำธุระค่ะดูค่ะ ขึ้นมาที่ไรหมากไอเนี่ยนะคะหมากอันนี้ติดขน หมากไอนี่เนี่ยเขาเรียกว่าหมากขี้อ่นทั้งอีสานบ้านข่อยเนาะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย ติดขนน้องขึ้นไปเต็มน้องว่าชอบแม่บ้านเลยขึ้นมาทำความสะอาดเดี๋ยวดาให้เสร็จเรียบร้อยกันน้องจะได้ขึ้นมาง่ายๆแล้วก็ เวลาขนนี่ติดเวลานี่ติดขนน้องน้องจะให้ค่ะเพราะว่าน้องรำคาญนะคะแม่น้ำบ้านก็ต้องทำความสะอาดหวีขนให้เพิ่นอีกค่ะขึ้นมาทำความสะอาดบนนี้เรียบร้อยไปค่ะ คุณนะทางกวางเพื่อนๆค่ะแม่บ้านดายาไปดายามาแม่บ้านเหลือบไปเห็นโตยังโบลูนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูค่ะแม่บ้านเหลือบไปเห็นนะคะ มันโตอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ อู้เยอะมากเลย อุ้ยน่ารักดี มันโตอย่างอ่ะ ป้าดติโถ ธรรมชาติมากเลยค่ะ อุ้ยกระต่ายหรือหยังหรือเสือป่าบ่นะ อุ้ย ดูค่ะ ป้าดโถเพื่อนๆค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย นั่นน่ะ นั่นน่ะ เสือป่าค่ะ มีหลายตัวมากเลยลูกเสือป่ามันน่ะ แม่เพิ่นอยู่ใส่เอ่ยนี่ อ่ะ Cute, right?
Mm-hmm.
Apple wait up yet นะ
Yeah, look at that. Careful. <laughs> You don't want to
Their mom.
Mm-hmm. How many are there? Five or six babies?
A lot baby. Before I saw more. Two like that, there, like that, you know.
Yeah. More than five, I think.
Yeah, more than five. เสือดาวค่ะ นะ สุดยอดของธรรมชาติเลย เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าธรรมชาติค่ะ เสือดาวป่านั้น mom I think right?
Mm-hmm.
Not mom, the baby, I think, right?
No, that's a big one. That's probably the mother.
They're all baby.
That's not the baby sitting laying down there on the rocks. That's that's the mother, I think.
นี่แหละค่ะที่แม่ปางบอกเขาป่าเก็บเห็ดค่ะ There mom Scott, there mom, that mom, that big one.
Mm-hmm. Yeah.
Ah, go already now. You take baby go now.
Probably the baby will fall.
Yeah. อ่ะแม่พาไปละเนี่ย
Well, that one just came down from the tree.
Yeah.
<laughs> Weird. One was up in the tree.
เนี่ยค่ะแม่บ้านถึงบอกเขาป่าเก็บเห็ดค่ะ ดูค่ะหมีดำก็เยอะ เสือดาวป่าก็เยอะค่ะ ปีนี้เป็นอะไรที่เยอะทุกอย่างเลยค่ะ เสือดาวค่ะ เสือดาวประมาณว่าเสือดาว bobcat นะ bobcat เสือดาวป่าเนี่ยค่ะ ธรรมชาติมันบอกค่ะ หลังบ้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีที่แล้วมีดำมาตรงนั้นค่ะ มีดำมาจุดนั้นค่ะ ปีนี้ยังท่านเห็นมีดำมาจุดนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นเสือดาวแล้วค่ะ มาแม่กับลูกค่ะ เยอะมากค่ะแม่บ้านทำความสะอาดแม่บ้านทำความสะอาด ดายาเนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้องกุกกี้ขึ้นไปขี่ไปทำธุระเรียบร้อยค่ะ สบายใจเสริมเลยที่นี่มากอีอ้นบ่ติดคนละค่ะนี่นารินมาแล้วนารินมาซาไปนารินบ่เห็นไหมคะน้องกุกกี้ขึ้นไปทำธุระสะดวกสบายเลยเพราะเราดายาแล้ว เสือดาวป้าก็ไปเรียบร้อยแม่บ้านก็เลยเอาน้องหมาออกมาเดินค่ะ กลัวน้องหมาไล่เสือดาวค่ะ ดีที่แม่บ้านบ่เอาเพิ่นออกมาทำความสะอาดด้วย โชคดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสือดาวก็ไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาเลาะขึ้นป่านี่ส่องเห็ดกันค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็ต้องส่องเห็ดค่ะเดี๋ยวขึ้นนี่ส่องเห็ดกลับแม่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะทำธุระแล้วเพิ่นมาวิ่งสบายเลยวิ่งสบายเสริมเลยวันน่ะนั่นน่ะปะขึ้นป่าส่องเห็ดกันเลยค่ะกินแกงเห็ดก็ขึ้นมาหาเก็บเห็ดไปแกงค่ะ มีของเก่าอยู่แล้วแช่แข็งไว้เราก็อยากหาของใหม่มาสะสมไว้เนาะค่ะเนาะดูค่ะเห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูสีส้มกำลังออกเลยค่ะส่องเห็ดผึ่งคือเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดูว่าจะได้เก็บหรือไม่เนาะค่ะเนาะป่าหลังบ้านคือเก่าไปไหนไม่พ้นก็เอาป่าหลังบ้านนี่ละเห็ดก็ได้ เดี๋ยวขอ ส่องกันค่ะ ถ้าเจอเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เจอเห็ดดอกแรกค่ะ <laughs> เจอเห็ดดอกแรกค่ะ ดู โอ้ย เฒ่า เฒ่า แบบนี้เราไม่เอานะคะ เฒ่าซ้ำ โอ้ย เสียดายเอาไว้นี่แหละค่ะ เป็นสปอร์ เห็ดดอกแรกก็เฒ่าซ้ำ เดินขึ้นไปจุดนั้นค่ะ หลังบ้านอีหลีค่ะ ประจำค่ะ เราไม่ต้องไปไกลถึงไหน เอาหลังบ้านก็ได้กิน เพราะเรากินเห็ด คนเดียวนะคะ ลูกๆไม่กินด้วยค่ะ เรากินคนเดียว หาหลังบ้านก็พอค่ะ ถ้าไปเก็บป่าก็กลัวหมีดำค่ะ หมีเยอะค่ะปีนี้ ดูสองดอกนี่ค่ะ ดูสองดอกนี่ แห้งเห็ดฝนบ่ตกบ่กลับมาบ้าน แต่เป็น เห็ดผึ้ง แม่มดค่ะ ครั้งแรกได้เก็บเห็ดผึ้งแม่มด ปอกขาเลยค่ะ แห้งๆ เห็ดผึ้งแม่มดสองดอก ขึ้นมาก็ได้เก็บรถ เห็ดก็ได้ฮะ ค่ะแต่ว่าแห้งๆยังไงไม่รู้ แห้งๆยังไงไม่รู้ ได้เก็บเห็ดผึ้งสองดอก ดูค่ะดอกนี่ โอ้ยบ่เสียเที่ยว หนังผึ้งอ่อนๆเนี่ย แกงแซ่บค่ะ ประมาณเนี่ย ส่องต่อ เดินส่องต่อค่ะเพื่อนๆที่รักน้องหมาอยู่บ่เป็นสุขค่ะ ได้ยินเสียงหมาเพื่อนบ้านเห่าค่ะ ให้บ้านก็เก็บเห็ด กลัวน้องว่าวิ่งออกไปค่ะ นอกทางสองดอกนี่ค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดูสองดอกเนี่ย อ่ะสองดอก มาเกือบบ่ทัน ใส่ตะกร้า วันไหนว่างๆก็ขึ้นมานี่แหละค่ะ ส่องเห็ดหลังบ้าน คือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ขาดไม่ได้ คิดถึงป่าเห็ดหลังบ้านช่วงไป บาฮาเบอร์นะคะ ย่านเห็ดเพิ่งออกและแก่ก่อนค่ะ อ่ะ ได้เห็ดแล้วเอาไปต้มเลยค่ะ ต้มใบแกงค่ะ วันนี้ก็ได้เก็บแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เก็บเห็ดสี่ห้าดอก เอาไปแกงใส่ผักรวมมาแซ่บพอดีเลยค่ะ นี่ก็ได้เป็นฮ้อนๆอยู่ ป้ากลับบ้านต้มเห็ดแกง ได้เห็ดมาแล้วแล้วก็หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ เอามาต้มยี่สิบนาทีแล้วก็เอาไปแกงเลยค่ะ หลังจากทำนู่นทำนี่ เรียบร้อยค่ะ ต้มเห็ดแกงเรียบร้อยกะเนี่ยค่ะ อยากอวดค่ะ ดูค่ะ ไม่อย่างแล้วค่ะ อยากอวดมากค่ะ ไฮเดรนเยียปีนี้ค่ะ งามไม่ดีค่ะ อุ้ยหอมด้วยนะคะ เวลาเราเดินผ่านเนี่ยค่ะ เห็นไหม เพิ่นเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ อีกหน่อยก็จะเป็นพิงค์พีชนะคะ เนี่ย เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ดูค่ะ โอ้ย แต่ว่าต้นนี้เนี่ยได้งามคักเพื่อนๆค่ะ งามอีหลีต้นนี้ ไฮเดรนเยียต้นนี้นี่หอมมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกหอมๆค่ะ ดูแอปเปิลค่ะ ดกมาก ดกอีหลีค่ะ หอม หอมมากค่ะ หอมอีหลีค่ะ ตัวปั๊มไม่บีก็เยอะมากค่ะ โอ้ย สุดยอดความหอม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อน ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย สุดยอดความความสวย เข้าบ้านดีกว่า